สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกท่าน คลิปนี้จะพาเพื่อนมาดูหัวหน้าโจยครับ ซาซิส 130 ครับนี่ ทีมงานเรืองแสงเคหกิจครับ โอ้ปุ่ม คุกกี้ไม่ค่อยใหญ่ครับนี่ พอดีพอดีครับนี่ มีแต่รถบริษัทนะครับวันนี้ รถคงคยครับ โอ้หน้าดินสวยมากเลยครับ ก็ คันแรงประจำทีมงานครับ โอ้ น้องใหม่ครับ น้องใหม่สีเหมือน ไทยรัฐเลยครับนี่ <laughs> ทรงสวยครับนี่ฝีมือช่างเบิ้มนะครับนี่ ไม่ได้ซ่อมเป็นแต่เครื่องนะครับนี่ทำกระบะก็สวยนะช่างเบิ้มนี่ไม่ธรรมดาครับ สุดจัดเลยครับนี่ช่างเบิ้ม โอ้ช่วงล่างเลยทำสีนี้สวยเลยครับ ตัวนี้จะเป็น ซูโม่นะครับ โอ้หน้าเลดครับ นี่ถ้าเลดเต็มนี่สุดจัดเลยครับนี่ โอ้ฝีมือใช่ย่อยครับช่างเบิ้ม ดูเผินๆนี่นึกว่ารถทหารนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีลายนี่รถทหารนะครับนี่ โอ้แรงแรง น้องทะเลซ่าครับ โอ้สับสองแล้วครับ ไม่ได้มาถ่ายหัวหน้าโจรนานแล้วครับนี่ ไม่มีเวลาได้มานะครับ วันนี้มีโอกาสได้มานะครับ ก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ การทำงานของหัวหน้าโจรไปถึงไหนแล้วครับ หรืออยู่ตรงไหนนะครับนี่ เพราะว่าไม่ได้มาโอ้ เกือบ ตั้งแต่เสร็จงานสาใหญ่นะครับ ไม่ได้มา เห็นได้ข่าวว่าย้ายบ่อไปเรื่อยเลย <laughs> บ่อเยอะครับ โอ้ เสียเล็กนี่มีตุ๊กตาหน้ารถด้วยครับวันนี้ น้องทะเลซ่านี่มีตุ๊กตามิชลินหน้ารถครับ <laughs> โอ้เร็วมากครับฟุดฟัดฟุดฟัดเลย เดี๋ยวนี้นี่เจ้าแคทนี่น่าจะจอดนะครับ น่าจะ เอาไว้แต่โรงงานใหญ่ ๆ นะครับ ไว้โรงงานใหญ่งานเล็ก ๆ นี่ต้องนี่เลยครับ มาเธอตี <laughs> โอ้หน้าดิน มีแต่ปุ๋ยเลยครับ โอ้มาแล้วไปทางไหนเนาะ อู้อู้อู้ อู้อู้ <laughs> เรียบร้อยครับ <laughs> งานนี้เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้คุณดักทางเลยครับ <laughs> โอ้ยตายตายตาย <laughs> โอ้หาวิธีแกล้งจนได้เลยครับหัวหน้าโจ้ย <laughs> โอ้ <laughs> ไม่ได้อย่างหนึ่งก็เอาอย่างหนึ่งครับ ไม่ได้แกล้งคนก็แกล้งรถนะครับ คือไม่ให้ออกเลย โอ้ยพลาดแล้ว <laughs> สงสัยจะขี่ลัดทุ่งนาไปนี่นะครับ <laughs> โอ้แค่นี้ก็เอานะครับ ไปแล้ว โอ้ กำกำกำ นี่ครับ คุณดักทางไว้เลยครับ โอ้ยับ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  โอ้ แต่ผมจะออกยังไงวะนะ โอ้ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมนี่ <laughs> มุดทำไมหน้าดินสวยเลย
เตาเผาโบราณ
โอ้
เป็นซีดอยู่วะ
อู้ หน้าดินสวยมากครับ
ซีด
นี่ครับ โอ
นี่เขาเรียกว่าหน้าดินเทเลย
้ หน้าดินแท้เนาะ
นี่
เดี๋ยวดูเสื้อหน่อยดูเสื้อ อู้หนุ่มเอฟเมืองโอ่งครับนี่ บอยูทูบ
ใส่วันแรกรถเกรดติดเลยครับ
ฮะ
ใส่วันแรกรถเกรดติดเลย
<laughs> ใส่มาแรกติดเลยวะ <laughs> โอ้หนุ่มเอ็มเมืองโอ่งครับ เป็นเสื้อของพี่เอ็มนะครับ หรือว่าประธานเอ็มนะ ทำเสื้อนะครับ300แถมสติ๊กเกอร์1ใบครับ นี่ครับ โอ้หน้าดินสวยมากครับ
แค่เรียงนิ้วได้
ฮะ
นี่ไปจี้แค่เรียงนิ้วได้
อืม
แต่นี่มุกได้ไปเซิร์ฟมาเลยนี่
เปิด
นี่ไปซัดได้เอิดนี่
อ๋อเนี่ยมูได้จอเราลองเนาะ
หน่วย
นี่ครับหน้าดินนี่ปลูกของนี่โอ้โหสุดยอดครับ อันนี้แนวนี้เอง
นี่มีโกนนะเต๋
พี่โกนเจ็บเนี้ยเนาะ
หน่วย
อ๋อ ข้างนอกห้องเลยด้วยกันเลย
นู่นเฟรหน่อย
อ๋อ อู้ข้างนอกเขาจะเช็ดได้ไหม
เช่ดิ
เช็ดดิ
กันนี้ได้กี่ต้นยัง
บ่
สกอตกี่ดูกันนี้ได้กี่รึงเลย
พอดีเลยไปซึมมาแน่นอน นี่ครับบ่อ2ลูกติดเลย โอ้ <laughs> ดี
ก็หมดจากจกรู้ก็ได้นี่
นี่จะตรา
จะซูนคนเองง
<laughs> เออว่าจะศูนย์สนามอย่าง
ไม่ด่าโอ้ยหัวหน้าเนียวดูลึกอับ
ว่า
ไอ้เท้าหัวลึกตามรู้เลยที
<laughs> ผู้ใดจะมาจะศูนย์นำรอเนาะ เนาะไม่
เรียบร้อยเลย
เอาไม่เห็นเจ๊พึ่งครับ อยู่หน้างานบ่นี่ลงที่ไหนครับนี่
ลงไปทั่ว
<laughs> อ๋อนี่งาน ไม่ได้ไปงานเหมาใช่ไหม
ไม่
อ๋อ
งานเหมาก็ เราไม่มีงานข้างนอกเราก็เทงานเหมาพอเรามีงานข้างนอกเราก็เท
อ๋อ โอเคนี่ครับ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเนาะดีกว่าจอดเนาะ พูดถึงถ้ารถบริษัททุกคันอย่างเงี้ย แบบรับเต็มๆเลย จะต้องไป หาที่ลงครับ แล้วก็มาซื้อดินหัวหน้าโจร จัดไปเนาะ
นาดินจะหมดแล้วเหลือฝั่ง
ตรงนี้จะเป็นสระสองลูกนะครับ ตรงนั้นอีกลูกหนึ่งฝั่งนี้ลูกหนึ่ง
แต่ได้โลกจะก้าเมา
อู้ลอยตะนกตู้
เริ่มเดินเลยเนาะ
มาเที่ยวละ
นะ
ตัก100บ่
เออ
ตัก100เดี๋ยวต้องเนี่ยเอาไปลงไกลๆเนาะ
อันนู้นก็ ติง ได้เสียยาวดี ใส่เป็ดเนาะ
อ๋อซื้อแล้วบ่
ติงเลย
2 ไร่นะ
2 ไร่
เห็นเสียยาวบอกขายอยู่
2 ไร่ ไร่ละหมัด
ไร่ละ40,000 50,000นะมั้ง ถึงไหม
2 ไร่ กี่ซุ่มมันใบหมื่นเอง
อะไร30,000โอ้สบายเลยวิ่งอยู่นู่น
แต่ได้กี่จู
แถวนู้นนะนาดินลึก
โว้บ้านยังขนม เค็ดเครมบ้านใหญ่เลยได้ใส่อยู่
แถวนู้นว่าเพชรเต้มุใด มุใดจรู โอ้นี่ครับ FC ท่านใดที่อยู่โซนสายโทนะครับถ้ามีงานติดต่อหน้าโจ้ยได้เลยครับ มีดินครับทางนู้นฝนตกก็วิ่งได้ไม่ใช่เปล่า
บ้าน
ฝนตกก็วิ่งได้นะครับ
โลกหน้าโอ้โห
โซน
ไอ้โลกมุกใจเย็นดิ
โซนสายโทนะครับ8 9 10นี้ได้หมดเลย ทางนู้น โอ้บ่อ2 ไร่นะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ ดินเยอะแยะนะครับ
ไอ้ความกว้างเลยน่าจะปานนี้
อ๋อเวียกวางยาว
เวง
อ๋อ
ความกว้าง ประมาณขนาดนี้เลยแต่มันยาวยาวลงเลย
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แต่ไม่